ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเออีกครั้งนะคะ ในเพจ Honda Used Car by Sale เอนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอจะมารีวิวนะคะ รถ Honda City นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น อ่า หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัว V เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะ ขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้ามีเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มหรือว่าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ นานถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ เฉลี่ยแล้วงวดละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจหารถดีๆใช้อยู่เอแนะนำนะคะ ก็ลูกค้าเข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูมนะคะ สมิธ Honda สาขาพัฒนาการ ของเราจะมีรถมือสองขายด้วยนะคะ ก็รถทุกคันผ่านการตรวจเช็คตรวจสอบมาให้หมดเรียบร้อยแล้ว ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมออปชันนะคะ ภายนอกแล้วก็ภายในกันก่อนนะคะ ว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ในส่วนของรถรุ่นนี้นะคะ มีเข้ามาเป็นสีดำคันนี้นะคะ แล้วก็มีสีขาวสีบรอนซ์เงินนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้สีอื่นนอกเหนือจากคันนี้ก็โทรสอบถามเอได้เลยนะคะ รถบนโชว์รูมมีการปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขัดเคลือบสีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ การันตีว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่ารถขึ้นโชว์รูมนะคะ เช็คมาหมดทุกคันเรียบร้อยแล้วค่ะ สภาพสวยมากๆเลย แล้วก็ราคานะคะ ตอนนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าถูกมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ เพราะว่ารถมีจำนวนจำกัดนะคะ ค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีเบจหรือสีครีมนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ภายในนะคะ ดูสะอาดนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลนะคะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้ารถนะคะ เบาะคนด้านคนขับนะคะ สะอาดไม่มีรอยสกปรกนะคะ ได้รถคันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ราคาเท่านี้นะคะ ระบบพุชสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ ออปชั่นครบนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์จะวิ่งไปที่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ดูเบาะยังสวยอยู่เลยนะคะ สะอาดเลย ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ก็ฝากระโปรงหลังนะคะ สามารถเปิดได้จากตัวนี้นะคะ ที่รีโมทได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ สะอาดนะคะ ไม่มีรอยนะคะ อันนี้เดิมๆจากโรงงาน Honda นะคะ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า เรียบร้อยนะคะ เติมได้ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถคันนี้แล้วนะคะ น่าสนใจแล้วก็รถสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะมีเข้ามามีสีดำคันนี้หนึ่งคัน สีขาวแล้วก็สีบรอนเงินนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ หารถรุ่นนี้ใช้อยู่นะคะ เอแจ้งเลยว่าให้รีบเข้ามาดูรถนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้ารถเนี่ยค่ะมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็คือใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ แล้วก็ ลูกค้านะคะจะ สอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรของเอนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ สอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะนัดดูรถเลยนะคะ ก็โทรหาเอก่อนเดี๋ยวเอได้อัปเดตสถานะรถให้นะคะ ว่ารถตอนนี้มีคันไหนสีไหนนะคะ มีติดจองไปบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เอมารีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ